ตาแก่ ข้าปีนบันไดแห่งเทพสำเร็จแล้ว แต่ไม่ได้เข้าไปในดินแดนสวรรค์เหมือนจริง ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ อย่าดึงนะ มันเจ็บนะ ข้ามาที่นี่เพื่อแกล้งเจ้าจริงๆ เจ้าคิดว่าตัวเองปีนบันไดแห่งเทพสำเร็จแล้วหรือ ข้าไม่มีทางให้เจ้าทำสำเร็จเพราะข้าคืออันดับหนึ่งของทวีปลมปราณและเจ้าต้องกลายมาเป็นคนเฝ้าบันไดแห่งเทพแทนข้า หือ บอกข้าทีว่าข้าโดนแกล้งตอนไหน ไอ้หนู เจ้าฉลาดเหมือนข้าในตอนนั้น รู้ว่ามีคนจงใจขัดขวางไม่ให้เจ้าเลื่อนขั้น เพื่อเข้ายังดินแดนสวรรค์เหมือนจริง ในตอนนั้นที่สายฟ้าฟาดใส่เจ้าก็เพื่อทำให้เกิดกระแสเวลาและมิติบิดเบือนไปแล้วทำให้เจ้าใช้พลังทั้งหมดเพื่อเข้ามาติดอยู่ที่นี่ ที่แห่งนี้ ตาแก่หงเฉินเจ้าพูดถูกเพียงครึ่งเดียว ข้าไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดสักหน่อยแต่ข้าใช้พลังเพียงครึ่งเดียวต่างหากล่ะ <laughs> หา เจ้าใช้พลังเพียงครึ่งเดียว เพราะข้าเก็บเอาไว้ใช้ในตอนนี้ไงล่ะ เอ๊ะ เจ้าคิดจะทำอะไร ลูกศิษย์ใหญ่ของข้าเป็นผู้ฝึกบนเส้นทางแห่งการทำลายล้าง ดังนั้นข้าในฐานะอาจารย์ก็ใช้ได้เหมือนกัน เจ้าใช้พลังเส้นทางแห่งการทำลายล้าง เพื่อรวบรวมพลังให้เอ่อล้นเกิดพิกัดออกมา เพื่อทำให้พื้นที่กระแสเวลาเกิดการบิดเบือนอีกครั้งและทำให้พื้นที่มิติพังทลายลงไม่อาจขัดขวางเจ้าออกไปข้างนอกได้ ดูนั่นสิ ศาลาเทพอมตะปรากฏขึ้นแล้ว ข้าคิดว่าท่านเย่เป่ยหายไปแล้วแน่นอนว่าเขาไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆ นี่คงเป็นประตูทางเข้าศาลาเทพอมตะสินะ ข้าขอลองเล่นหน่อยก็แล้วกัน บันไดควรจะเป็นสิ่งที่ให้มนุษย์ปีนขึ้นไป แต่เจ้าต้องการฆ่าข้า ถ้าข้าไม่แข็งแกร่งพอข้าไม่รู้ว่าข้าต้องตายไปกี่ครั้งแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องมีตัวตนอีกต่อไป ยา ลูกกระสุนเพลิง นี่คงเป็นประตูศาลาเทพอมตะแท้จริง นี่มัน แสงนี่รู้สึกสบายตัวมากและดูเหมือนระดับพลังของข้าได้รับการเติมเต็ม ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่อบอุ่นและเร่าร้อนมาก แต่ทำไมตอนนั้นมันถึงได้ทะลวงไปถึงระดับเขตจักรพรรดิสวรรค์เท่านั้นล่ะ หรือบันไดแห่งเทพจะเป็นเรื่องหลอกลวง ถ้าพวกเจ้าคิดจะสู้กับอาจารย์ของข้า พวกเจ้าต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อน หือ เย่เป่ย เจ้าทะลวงเข้าสู่ระดับจักรพรรดิสวรรค์ขั้นต้น ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์โกลาหลครั้งใหญ่ ก็แค่ทะลวงเข้าสู่ระดับจักรพรรดิสวรรค์ขั้นต้น ก็อย่าหยิ่งยโสให้มาก พวกเจ้า10คนอยู่ในระดับจักรพรรดิชั้นปลายสินะ นี่คือคนที่ไม่เห็นด้วยที่เห็นข้าได้รับผลประโยชน์จากทวีปลมปราณฟ้างั้นเหรอ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านจักรพรรดิขั้นปลายทั้ง10มาหาเรื่องพวกเรา ก็แค่พวกขยะกินแล้วนอนไม่มีอะไรทำ การปีนบันไดแห่งเทพเพื่อเปิดศาลาเทพอมตะแล้วจะช่วยให้ได้รับการรับพลังมหาศาลทะลวงเข้าสู่ระดับจักรพรรดิสวรรค์นี่มันบ้าจริงสัน จะเป็นการดีแล้วที่มอบพลังนั้นให้แก่พวกข้า ถ้าเจ้ามีความสามารถก็แย่งมันเอาไปสิ ฆ่ามันซะแล้วแย่งพลังศาลาอมตะมา เจ้าพวกหนอนแมลงไร้ค่า ตาย ตายหมดแล้ว เพียงการโจมตีเดียวก็สามารถฆ่าจักรพรรดิชั้นปลายทั้ง10คนได้ ข้าได้ผลประโยชน์จากทวีปลมปราณฟ้า แต่พวกเขายากที่ยอมรับเรื่องนี้ได้และยังคิดจะแย่งพลังศาลาเทพอมตะอีก ลูกศิษย์ใหญ่ข้าจะว่ามีอีกหลายคนที่ไม่ยอมรับเรื่องนี้อีก เจ้าเชื่อไหม แน่นอนว่าข้าเชื่ออาจารย์พูดอยู่แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไร้สาระมากทุกคนต่างก็มีทางเลือกให้เดิน ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ยอมรับเรื่องนี้ โอ้โห มาเป็นร้อยเลย มามากขนาดนี้ ข้าชอบเลย จะได้ปล่อยให้ลูกศิษย์ของข้าได้ฝึกฝนหาประสบการณ์เพิ่มอีก เหล่าลูกศิษย์ของข้า ข้าได้สังหารกลุ่มจักรพรรดิขั้นปลายไปหมดแล้ว ที่เหลือให้พวกเจ้าจัดการ ฆ่ามันซะ พวกเราต้องการพลังนั่น เย่เป่ย เจ้าทำให้ฝนตกไม่ทั่วฟ้า พวกข้าไม่ได้รับผลประโยชน์ด้วย นอกจากไม่ยอมรับแล้ว ยังมีความขี้อิจฉาตาร้อนและโลภมากอีก ช่างเป็นพวกที่เห็นแก่ตัวจริงๆ ลูกศิษย์แต่ละคนฝีมือก้าวหน้าขึ้นมาก ดีจริงๆที่ทุกคนก้าวหน้าขึ้นมาก ตายเถอะ ลูกศิษย์ใหญ่จัดการพวกแมลงวันที่เล็ดลอดมาหน่อย รับเอานี่ไปสิ แส้เทพเจ้า ใหญ่โง่ ใช้แส้เป็นอาวุธหรือ มันใช้ฆ่าคนไม่ได้หรอกนะ <laughs> ด้วยความโง่เขลาของพวกเจ้า จงแหกตาดูให้ดีๆล่ะ สุดยอดไปเลย การฆ่าจักรพรรดิก็เหมือนการฆ่ายุง โชคดีที่ข้าไม่เข้าไปท้าทายด้วย คำนวณพลาดแล้ว วิ่งหนีเร็ว คนเหล่านี้ไม่ใช่จักรพรรดิธรรมดา เหล่าลูกศิษย์ของข้าตามไปให้ทัน อย่าปล่อยให้ถุงกระสอบทรายวิ่งหนีไปได้ <laughs> รับทราบค่ะท่านอาจารย์ อันดับที่ 49 ในรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้า ซุนหวูเซียว อันดับที่ 48 ในรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้า ไท่ไป เจี้ยนจวง อันดับที่ 47 ในรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้า โอหยางเล้ง อันดับที่ 45 ในรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้า เย่เป่ย อันดับที่ 35 ในรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้า กู้เฮงซาน พลังวิญญาณหนาแน่นราวกับขยะพวกนี้ ช่างน่าขยะแขยงชะมัด เจ้าพูดถูก ถ้าสถานที่นี้ไม่ได้มีไว้สำหรับหงเฉินและเย่เป่ยก็คงไม่มีใครสามารถสร้างชื่อให้ตัวเองได้ใน 10,000 ปี รีบทำภารกิจของเทพเจ้าให้สำเร็จกันเถอะ